We the dancing, but the number, the number nine, the just joint is this performance. <laughs> ้าขอเสีต้นนงนอให้กงสางทุกตัวแี่นแสงเสียงกองเสียงแขนเสียงแซงการมวนเสื่อป๋อสมควรเห็นแล้วนะจบกันไปสำหรับการแสดงการเต้นเสียงแขยงเสียงกองเสียงแซงประสานเสียงกันเดาไม่ได้ผลซีมอลรบมักรสร้างกระฟอนระบเป็นการแสดง ลำตั้ที่12จะมีอยู่ชาวกิจกรรมนี่เป็นกิจกรรมที่12หมายเลขีมีซิวาดอกคำพวงหมายเลข่6มีสิวาเมฆมนมายเลขท2เมทขุนหมายเลข38เมฆลดางหมายเลข39เมบอกเงินจะเป็นสร้างป้อนลำวงมาเบิ่งน้ำกันนาทำผุกสมกันป้อนลำวงนี่ดนตรี งามธรรมชาติงามภูผาป่าดงคงไทยเห็นแล้วสวนให้ติดใจบ่อยากจากไกลห่างถินดินนี้สร้างงามนักนาสมคำเขาสาดังลือไปไกลสาวแห่งเมืองสร้างแดนงามวิไลสื่อเสียงก้องไกลไปทั่วนา วันนี้ได้พบได้มาพ่อคงเป็นบุญตาติดใจเอาเหลือสาวเหนือนี่นาไยออยากจะมาฝากห่วมสีวีอายเบาไทยไตขอฝากใจกับน้องสาวเดืออยากจะมาห่วมเฮียงเคียงเสือกับน้องสาวเหนือสิได้บอน้องหากน้องบอตี นี่ีให้พอแม่มาขอทุกคืนวันอายตั้งตาลอกหวังหวมเหมือนหอกับน้องคนดีใส่ยาบุรีแดนทินนี้สง,ง่าหนักหนาเห็นแล้วส่วนให้ใจขาบออยากจากลาห่างทินดินนี้ติดใจสาวงาม แห่งเมืองสร้างสยามบุรีหากเม้นว่าบุญอายมีเบาใต้คนนี้คงได้สมหวัง ใตขอฝากใจกับน้องสาวเดือดอยากจะมาหว่วมเฮียงเคียงเสือกับน้องสาวเนือสิได้บน้องหากน้องบอตีไทยนี้สิให้หอแม่มาขอทุกคืนวันอายตั้งตารอวังหว่วมเหมือนหอกับน้องคนดี ทินนี้สงงาหนักหนาเห็นแล้วส่วนให้ใจคาบออยากจากลาห่างทินดินนี้ติดใจสาวงามแห่งเมืองสร้างสยาบุรีหากเม่นว่าบุญอายมีเบาวไตคนนี้คงได้สมหวัง สนับสนุนการทายทอดสดของโทรภาพลาสตาเพิ่นครบใจอคำนับโอ้ยคำนับสาวผู้สีต้นฤดูหนาวในเกสรน้องน้องสุดโตก็ได้มาแฝงกระบปรงในห้องนี้เดี๋ยวต่อไปยังจะเป็นการแสดงเพิ่มเติมนอทานผู้ชมนั่นก็คือการสร้างแขวงบ่วงมาหาเกสรตามเพิ่มเต่มสองตัวน้องสื่อการแสดงโดนงไปได้สี่สิบสื่อบอกคำพูดและไปได้สามสิบแปดซึ่งในแบบหนา สำหรับกิจกรรมต่อไปก็คือสร้างแวงห่วงนี้ก่อนที่จะติดตามขับสมพวกเขาโทรภาพเราถ้าต้องขอขอบใจอีกครั้งหนึ่งที่สนับสนุนการทายทอดสนในครั้งนี้ขอขอบใจธนาคารพัฒน,นาลาว LDB Bank มิตรที่ดีอยู่เคียงข้างทานการห่วมื้นแบบยืนยงขอขอบใจธนาคารพงสวรรค์มุ่งมั่นให้ทานหลายกวัวขอขอบใจลาวทรคโทรคมของคนลาวเพื่อสังคมลาวที่ได้รับ ที่ได้ให้การสนับสนุนการถ่ายทอดสดของโทรทาศน์ลาซาในข้างนี้ในงานสร้างงานใหญ่เริ่มมากันแล้วนะ,นะรักผู้ชมสร้างแขวงบวงมาพร้อมกับดนตรี คุณสมต่อไปนะักผู้ชมจะเป็นการแสดงโซของสร้างสั้นมากกุ่มเป้าและก็โยนลบบ่อน้ำต้องมาเบิ่งว่งาเพิ่นชัดนกุ้มเป้านีจะแม่นบ่อันนี้ความแสดงความสามารถพิเศษเนาะแก่งบวงแล้วก็ยกลงโซ่คณะเป็นคำนันงมีอีกขอบใจยังมีอีกอนะอีกตึก่งงามเนาะคุกเข่าเนาะ เหตดเป็นรถเหุยาง <laughs> ต่อไปนะผู้ชม่านผู้ชมจะได้ติดตามเปลี่ยนสร้างสัตว์หมากของเป้าแล้วก็โยนบานบ่วงเขามาเบิงจะมีความแม่นขนาดไหนน่เนาะมีค <t> นจักเตรียมผู้ประกอ <t> ออกมาแล้วสัตว์ปุงเป้ามาเบิงน้ำกันจะสัตว์แตกจากลูกจากหน่วยและก็โยนบานบ่วง,งจะโยนเข่าโบเนาะอ, <t> อันนี้ต้องติดตามเ <t> บิงความแม่นขอเสนอประกับการแสดง

หม,มายเลข3ามหมายเลข35และ37สามตัวด้วยกัน38มส,สิปนในพันจะเก่งไล่ทุกกิจกรรมที่พันมสมารถเดอรโอ้นี่ออกไปแล้วลูกหนึ่งหน่วยหนึ่งเนาะยกซองคณนะแปบที่เพิเ่จะซัดกระตางกันบางาเดพยนกันยกซองคณนะ ายเลขสามสิเจ็ดหมายเลสามสจ็ด้อตวด้วยมายเลามสิบ้ยเลขามสิาที่ดนชางก็เป็นพวกเราไม่เลขสาม้าที่มันยะอยยุไก่เด้์ พอูดตรงๆเอาหยัเอาพงหยับพึงหยับเหยับเองแล้วนี่ไหไก่กายบอลหือจะถึงเนี่ถอยคืนกาคืดฟุตพึ่เอาเถอโอ้นล่หน่ยมันต้องเอาควมแมนไล่ตัวตังสมรดี สามสิมาแล้วสิบแปดีงเป็นยกโซ่แมนล่ามีลีลาเจ้าแตกเนาะสำหรับยกโซ่คันาหมายเลขสามเจ็ด่นก็จะหมุนอ้อมกันไปนี่แตกได้นี่สามเจ็ดก็แตกมาปีนี้แม่นกลัวปีไก่เนาะมาบึงเจ้า เป็นกำลังมือแล้วตอน้สามสิบห้าเจ้า่ามานกอจะแตกกันนนี่แมนเดจ้าสาสิบหเฮดเด้แป๊บไปไล่หนวย้อมกันคิรแมนไล่หรือว่าควรสร้างมย้โยนบาทใส่วงแล้วเดยโยนบานจะวบิสามสิบเอ็ดเอาโยนซานาออ้อเข้าไป สัตว์ปุ๋งเปาเม่นแล้วจะยุนบ่านบ่วงเม่นบ่อเนาะต้องติดตาม38ไปตาม่อด้วยหมายเล็กต่อมาผู้ผากมวนนำรุ่นไปนำย่ำไปนำ37เอ๋อเกือบเท่าตำบ่วงเดี๋ยวแก้โตได้โน่นต่อไปจา มาเบิร์หมายเลขสามสิบหมายเลขสามสิบได้โอ้ยเกือบเข้าเสียงเสียควเหมือนกับรุ่นนํำได้รุ่นนํำแล้วก็เป็นกำลังใจนะหมายเลขสามา38จะเข่าบอนี่ยกวงยกสายตาโอ้ยย่างตเข่าอ๋อไปตลเข่าอนนี้รกันจบเลยเนาะ มันเป็นเ็กันน้องใจเลยเลขี่ก็เขาผิดือหมายเลขสเจ็ด่ะ้บานี่เขาไวสเเลัเดเทสี่เสียงฮ้กับด่างทุกขั้นองเาเป็นเสียงโห้ให้กับน้ำใจ่ายสร้างและก็บคนสร้างน้ำใจยากข้างสะน้ำ 35มาลองเบิ่งไงซ้อมมือก่อนกี้นี่ซ้อมมือก่อนเราจัง,จงบะนี่เด้อเอาเอาโอ้ยรุ้นลุ้นล,นลนนุ่นกันต่อไป <c oughs> มาย่างมาแล้ว38เนี่ยช่วมาตื่ <9. S 3> นคือ9ก้าเข้าโบมาเงินเอ้อเออย <c oughs> ยกขาไซเรลเนาะยืนไซเรลยังพวกเข่าเถื่อหุ้ยฮอบต่อไปเจ้าเข่าเมื่อกี้นี่เป็นสามสิบเจ็ดได้เนาะสามสิบเจ็ดเขางามอ๋อันนี้สิเขาขึ้นเข่าเป็นลูกที่สองเข่าเป็นลูกที่สองแล้วส่งเถื่อแล้วเนาะที่บอางามดีย่นเข่าเพิ่งได้ไปสองประตูแล้วเนะสามสิบเจ็ดสามห้าเข่าแล้วเข่า แห้งเกินไปจับกันไปเนาะท่านผู้ชมสำหรับการแสดงซูกิจกรรมที่13 14นะขออภัยนั่นก็คือการซัดมาปุงเป้าแล้วก็โยนบาดบ่วงโยนไปได้สองประตูก็คือหมายเลข37นั่นเองจับกุมแล้ว แสดงสร้างคูน้ำเนาะซึ่งเาจะมีการแสดงโดยหมายเลสาสิห้ามต่อไปเนาะท่านผู้ชมจะเป็นการแสดงสร้างคูน้าขงตและหมายเลขสาสิบเจ็เต้องค้นเบิ่งก่ รุ่นน้ากันว่าย่านพนผูน้าใส่เวลาพันผูน้ำมันจิผูน้าไม่ไก่ขนาดดหเนาะ่ันูุสมบางเทือเพ่นผูแล้วพันหยไกนเพันยกคนที่ามเบอร์แล้วพันผู้ใส่เห็นจะเปียกกับมีพันหยกส่วนยันส่วนไล่เลยมันพันยอกผู้น้ำจะเรื่อแล้วพันหยอกนี่คำนัาแล้วพ้องแล้วดีจะพูน้ําจะมีทั้งสี่โตด้วยกันน่ันพุสมจะมีหมายเลขสามสิบหกสามห้า หมายเลขหนึ่งและหมายเลข37นี่อุ้ยนี่อุ้ยเหตุการ์ใกล้ได้ย่านันผูใส่นี่นี่ย่างไปหาแล้วย่างไปหาแล้วระวังเปียกนี่ตั้งยกได้ตั้งอยากให้เปียกเห็นเห็นเฮาย่านฝนผูใส่บางโตนะนี่บางเือนี่พ่นกระพูใส่เจ้าของพอดีเจ้า นี่ห้องพวกอุย้ยเสียงคังวานนี่สร้างผู้นำเนาะมวล้นนี่หลายเลยตอนนี้ในปัจจุบนันนี้ประชาชนก็นยังหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆเนาะสำหรับงานมาขับบุญสร้างทั้งทีเปินกรเ็ดตลกไปอีกตึมเห็นฮาผู้สมผู้เสียงหัวควันอยู่ข้างนอะ <c oughs> <c oughs> เปิดกระเห็ด นี่เสียงเสียตั้งแกยกยอกคู่คู่แล้วห้องห้องเนาะได้ยินเสียงน้้ากันบ่ะานคุสมเสียงสร้างง้องขออีกบาทหนึ่งค่ะนะค <laughs> วรสร้างบอกไปแล้วบอขออีกบาทหนึ่งอยากเล่นน้ำ กันไปสำหรับสร้างภูน้ำจำนวน4ตัวได้กันนะภูชมว่าจะเป็นสร้างใหม่เลข3 5 3 6 3 7แระกลใหม่ยเลขหนึ่งนั่นเองแล้วก็ในปัจจุบันนี้นภูชมจะนำพา ประธาทานนั่นเข่าสู่อีกหนึ่งพิธีที่สําคัญที่จัดขึ้นในแต่ละปีนั่นก็คือพิธีบาสีสู่ขวัญให้แก่สร้างพร้อมครับการกินอาหารสมคีระวาง้นกับสร้างกันเติมอีกด้วยจะเป็นก้าวเข่าสูพิธีบาสีสู่ขวัสร้างเป็นอีกหนึ่งพิธีที่มีความสําคัญแล้วก็ ได้จัดกันในแต่ละปีพระขวัญก็จะเป็นพระขวัญสร้างอิเลีภพระขวัญ<ร>ใหญ่เป็นการสมคีหัวไม้หัวมือกันของพ่อเม่ประสาชนแขวงเสียงบุรี้กันประดิษฐ์เขศบักเบงข้างนิจามาเป็นพระขวัญห้แกสร้างส,างสาง้มกับข่าวผักข้นสางใหญ่ <laughs> <laughs> การเกียมเปิดขึ้นยางเป็นทางการแลวกับงานมหากรรมบุญสร้างพร้อมกับการเปิดปีท่องเที่ยวล้า2 0 0 4ของแขวงสซียบุรีย่างเป็นทางการซึ่งมีหลายกิจกรรมที่น่าสนใจให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวสมทานนั่งบัวจันรพันธวงศหัวนาแผนกทวท,ทแขวงสซียบุรีให้สัมภาษณ์ว่าการกาเกียมเปิดงานมหากรรมบุญสร้างปี2 0 2 4ปัจจุบันแมนสำเร็จแล้วหลายกว่า80ส่วนห้อย ได้มีการเฟิกซ่อมเดินขบวนของน่องนักเรียนการเดินขบวนของพ่อแม่ปราสนจากบรรดามเมืองทั่วแขวงซึ่งปีนี้แมนมีสร้างเข้าห่วม75ตัเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวันสร้างตั้งกองทัพประัาสนลาวครบหอบ75ปีพร้อมนี้ยังมีการวางแสดงสินค้าจากภาคส่วนต่างๆที่มาเข่าห่วมจำนวน3า5ห้ยสิห้านและมาจากต่างประเทศแปดบเก้าห้านเฉพ การกะเกียมงานมหากรรมบุญสร้างตีพันกับปีท่องเที่ยวลาวส่งพันศาซีนี้ทางพวกเรก็ได้มีการฮางห้ากะเกียมมาเป็นเวลาดนสุมขวรสนันมาฮอดวันทีสิบส่งเป็นต้นมานี้กระือว่าพวกเรก็ได้ไล่ไล่กิจกรรมเนาะที่พวกเรได้นําพาโตกับว่าวันทีสิบส่งนี้พวกรได้มีการเปิดตลาดนัดแล้วก็เล่นมินิมาราธอนตนข้ามาพวกเรก็มีรายการแสดงศิลปะวรรณคดี วันที่ 13, 14วันนี้พวกเขาก็เห็นว่าเมื่อวันที่14พวกเขาได้มีขบวนการสมใหญ่าหอดปัจจุบันนี้การเกี่ยมขมพร้อมของพวกเขาเริ่มแต่พวกเขาได้เดินขบวนการสมญามาแล้วประเมินราคาประเมินตีราคาได้ว่าพวกเขานี้สาม,มารถไดประเมินใดนี้ประมาณเ1 5 9 0ละในการกะเกียมครั้งนี้สำหรับสร้างเข้าว่วมในปีนี้มันไม่ควรพวกเขาเอาไปปิดปีข้องกองทัพ มันจะได้มีสางข้องความเจ็ดสิบห้าตกะโบมีบรรท่ายังราว่าการกะเกียมมาก้าบุญสางข้องพวกเขานี้พวกเขาก็ได้เห็ุได้ดีมาทุกๆปีเนาะแล้วก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ซึ่เฉพาะสินค้าที่มาลงวางแสดงอันต้นต่อของพวกเขาก็เป็นอยู่ภายในแควงสัญบุรีของพวกเขาในาจํานวน11เ,เมืองเนาะมีสินค้าอุดรของแต่ละเมืองนั้นจากนั้นกันยังมีสินค้าของภายในทั่วประเทศแล้วก็ข้องต่างประเทศที่อยู่อมค้างเ่านี้ ทานยังได้กล่าวตืมว่าแขวงสซยบุรีก็เป็นแขวงหนึ่งที่มีแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งสำหรับปีท่องเที่ยวราว2 0 2 4นี้ทางแขวงได้กำหนดกิจกรรมระดับชาติคืองานมหากรรมบุญสร้างกำหนดหนึ่งกิจกรรมของแขวงคืองานบุญกองเขาใหญ่เมืองเพียงและกำหนด1ิบกิจกรรมของบรรดาเมืองตืมอีกเฉพาะกิจกรรมบรรดาการท่องเที่ยวของพวกเขาอยู่ภายในแขวงของวกเขานี้วกเขาได้มีกิจกรรมทั้งหมดนี้10บ่วนกิจกรรม ในนั้นพวกเขามีกิจกรรมระดับซาสตร์ปีนี้ก็เป็นปีที่พวกเขาเฮ็ดจัดการจัดงานมหากรรมที่ครั้งยิ่งใหญ่โยนเราพวกเขาได้ยกขึ้นเป็นระดับศาสตร์เนาะเฉพาะงานมหากรรมบุญสร้างเฉพาะระดับศาสตร์นี่ก็เมนงานมหากรรมบุญสร้างหนึ่งกิจกรรมค่องแควงเมนบุญกองเข้ายังอยู่เมืองเพียงแล้วก็บรรดาซิปกิจกรรมคองบรรดาเมืองเริ่มเต่เดือนมังกรไปฮอดเดือนธันวาพวกเขาจะมีทุกๆกิจกรรมคองบรรดาเมือง กระทือว่าเหตุทานนักท่องเที่ยวทางภายในและต่างประเทศเข้ามาฮับฮูภายในแขวงสิยบุรีเข้ามาเที่ยวสิยบุรีเข้ามาพักอยู่สิยบุรีเหานี้ก็ถือว่านักท่องเที่ยวของพวกเฮาก็เพิ่มขึ้นตอนไทยทานยังได้เฮียห้องมายังแาวแขวงสิยบุรีจงพ้อมกันเป็นเจ้าภาพที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวสมแขวงสิยบุรีพ้อมกันให้บริการด้วยไม่ติจิตมีตรภาพด้วย รับผู้ที่หนึ่งอาจารย์โดดจ้องก็คือพันตีพร้อมสอนสิงห์สวรรค์ท่านผู้ชมในทางกลางเสี่ยงเสี่ยผู้ที่สองกำลังผู้ชมอยู่ข้างสนามและแต่สรับคามที่แสงจ่าสามน้ำกันท่านผู้ชมสำหรับอาที่แสนได้แล้วลงสู่หน้าดินเป็นที่เทียบห้อยท่านผู้ชมกับห้อยเอกวงศักดพรมมาลา เพิน่นก็เป็นที่ครูฝึกเสีนเดียวกับเจ้ากันอย่างอีกซ่องท่านอยู่ในฮอบที่สี่เนาะกี่ได้ดดลงมาซึ่งกระหลงสูน้าเด่นซ่องท่านแล้วอยู่ในปัจจุบันเจ้าสำหรับท่านที่สามหรือว่าผู้ที่สามกำลังลงมาเดี๋ยวจะให้ทุกทานน่านได้เห็นภาพบรรยากาศพร้อมๆกันเจ้าสมเห็นยางใกล้ซีพร้อมๆกันเตรียมเตรียมเบิงลงนาดินจะมีพรมสวยงามขนาดใดลงมาเป็นทีเ่เยียบง้อยครับ ทานที่3ทานพันโทวงเดือนธรรมบวงเป็นอาจารย์โดดจ้องเซนเดียวกันงงมงนก็ได้รอด,ดมาแล้วหนึ่งพันสาร้อยห้าสิบตันตามตัวด้วยทานที่สลงมากันลแล้วก็พันโทกองแก้วพงพันธ์ทิมกับเนิดจากแขวงจักประซักแะยวนเนอยู่ที่สี่น้ลงมาอย่างส่วยงามเนาะระดับอาจารย์ พุทธก,กมิมประสบก,การณ์โดดมาเป็นพันๆครั้งแล้วรอบสีนี่กะโดดในระดับสูงจ้าส่งพันแม่นเจ้ารอบทีห้าบรรดาท่านผู้ชม,ม,มาาท่านที่ได้เข้ามาห่วมจมการเปิดงนาหนมากรรมบุญ้างอยู่นในมือได้ทมงกันอย่างเต็มใจหน้าอุาามอมตต กำกัเท็ภาคิรูชั้กำลังเสียให้ในชาติครูชั้นเตียววานท่าเนินท่าแท้ครูชั้นอานินหาเซนกีบริษัทกายสังัไทยารใน่กีบราใส่ีผู้เลีวใกีบีบาบมปเปยัีบโุนยสน้ำ่างหาแล้ของากีบมูลากาิทีายาี เส้นแบบแปลเงินช่วยพ่อคิดถ้าลูนาตคัำสอดสับจับเงิล่ากับสงกิจนชัวยพ่อเงินล่ากับสังกิทคานโลจิสติกสั่รถรัสหลอมมาเข้าและโซแออวิเสิร์ฟแล้วจีนจับไดผู้เดียวสิบล่ากีบางเสียจจิงสิบล่ากีคาสดนแบบ่งเสริมว่าตัวเบลล์มือเป็นข้าวสองลรากีบทำน้ำสุกลิดรอสีเซ็ตมาหงินล่ากีบใบแดงแท็กซี่เงินล่ากีบลพักคาราบสำหรับไม ກໍອຸປະຫັກທັງນີ້ທຸກທີທຸກຄົນແປສູ່ພາສາອັງກິດສອງແສງທີ່ເປັນນິດກໍຕັ້ງມືກັນເນາະຄື